EP สอง เงาแห่งป่าลึก รุ่งเช้าหลังจากคืนแรกของการเดินทางพระอธิคมกับเฒ่าอิน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบ พระภิกษุหนุ่มยืนสงบ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ รอเวลาที่จะออกบิณฑบาตเฒ่าอินลุกขึ้นมาช่วยสอดส่องทางเงียบๆ ถึงแม้จะเคยใช้ชีวิตในป่า แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าใจตนไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป หลังฉันภัตตาหารเสร็จ ทั้งสองออกเดินทางลึกเข้าไปในผืนป่าทางทิศตะวันตก ซึ่งไม่มีเส้นทางแน่ชัด มีเพียงสัญชาตญาณและจิตที่แน่วแน่คอยนำทาง ในความมืดมิดมักซ่อนสิ่งที่เรากลัว หากเราไม่เรียนรู้ความกลัว ก็ไม่อาจก้าวพ้นมันได้ โยมว่าจริงไหม พระอธิคมกล่าวเรียบๆพร้อมกับก้าวเท้าอย่างมั่นคงต่อไป เมื่อเข้าถึงกลางวัน ท้องฟ้า คลึ้มฝนและแสงแดดเริ่มอ่อนลง กลิ่นเปียกชื้นของผืนดินลอยแตะจมูก เสียงนกป่าขับขานสลับกับเสียงแมลง เหนือพื้นดินมีกลุ่มหมอกบางๆ ลอยเคลื่อนคล้ายสิ่งมีชีวิต ทั้งสองหยุดพักใต้เงาไม้ใหญ่ พระอธิคม ปูผ้าจีวรบนพื้น แล้วนั่งภาวนาส่วนเฒ่าอินนั่งพิงโคนไม้เงียบ และจ้องมองพระอธิคมด้วยแววตาสงสัย เวลาผ่านไปไม่นานทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ เฒ่าอินเงี่ยหูฟังสีหน้า เริ่มซีด หลวงพ่อ ท่านได้ยินไหม มันเหมือนเสียงคนร้องคราง พระอธิคมลืมตาขึ้นช้าๆ โยมอย่ากลัวจิตเราหวั่นไหวง่ายในป่า เพราะเงียบความเงียบทำให้เสียงภายในใจดังขึ้น แต่เสียงนั้นยังไม่หยุดกลับชัดเจนขึ้น กลายเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เฒ่าอินลุกขึ้นอย่างระแวง และก้าวไปข้างหลังต้นไม้ พลันเขาชะงัก เมื่อพบหญิงสาวผิวซีดเผือดในชุดขาดรุ่งริ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ ใครกันเจ้าเป็นคนหรือ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลพราก แต่ดวงตาว่างเปล่า ข้าหลงป่านี้มานานนัก ไม่มีใครเห็นข้า ไม่มีใครได้ยินเสียงข้า จนกระทั่งวันนี้เฒ่าอินถอยหลังอย่างตกใจ หลวงพ่อท่านมาดูนี่เถิด พระอธิคมเดินมาช้าๆ สบตาหญิงสาวอย่างไม่หวาดหวั่น ท่านพนมมือแล้ว กล่าวเบาๆ ผู้ใดจมอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ ย่อมปรากฏตามแรงกรรม ยินดีที่ได้พบโยม แม้ไม่ใช่ในร่างมนุษย์ แต่ก็ยังเป็นสรรพชีวิต หญิงสาวนิ่งไปก่อนจะร้องไห้หนักขึ้น ข้าตายที่นี่ถูกทิ้งไว้ ข้าเกลียดพวกเขา ข้าโกรธ โกรธจนวิญญาณ ข้าก็ไม่สงบ พระอธิคมนั่งลงอย่างสำรวม ความโกรธนั้นร้อนดังไฟยิ่ง จุดยิ่งไหม้ใจ ผู้ครองข้าไม่อาจเปลี่ยนอดีตของโยมได้ แต่ข้าขอบิณฑบาตขอให้โยมปล่อยวาง เพื่อจะได้ไปสู่ที่อันสงบ หญิงสาวมองหน้าพระอธิคมนานสองนาน น้ำตาค่อยๆหยุดไหล ร่างของนางค่อยๆจางลง ท่ามกลางหมอก เหลือเพียงเสียงแผ่วเบาว่าขอบคุณ ที่เห็นค่า เมื่อทุกอย่างสงบลง เฒ่าอินนั่งนิ่งงันอยู่นาน ข้าคิดว่าผีจะน่ากลัวกว่านี้ แต่ในสายตาท่าน ข้าไม่เห็นความกลัวเลย ผีที่น่ากลัวที่สุดคือผีในใจเราโยม ผีที่สร้างความเกลียด ความโกรธ ความหลง มันสิงอยู่กับเราทุกวัน ต่างจากผีในป่าที่มีเพียงอดีต เย็นวันนั้น ทั้งสองปักกลดพักอยู่ใต้ต้นไม้เดิม พระอธิคมนั่งสมาธิ ทบทวนบทเรียนของวัน ส่วนเฒ่าอินนอนเงียบใต้ผ้าห่มบางๆ ใจเขายังคงสะท้อนภาพหญิงสาวที่ร่ำไห้ไม่จาง ในป่าลึก เรื่องราวยังรออยู่เบื้องหน้า จบ EP สอง นี่คือ EP สอง เงาแห่งป่าลึก ที่พระอธิคมและเฒ่าอิน เริ่มพบเรื่องเร้นลับกลางป่าลึก ผ่านเหตุการณ์ที่เปิดเผยความทุกข์ในจิตวิญญาณ เร่ร่อนของผู้หญิงปริศนา ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีครับทุกคน จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน สวัสดีครับ